สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วน ในสองรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่ากู้ภัยนะพี่นะ ในรุ่นนี้นะครับจะจัดสร้างโดยคุณพิเชษฐ์เสาแบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยู่ในสายงาน พี เอส จี เอ นะพี่ ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะว่ารุ่นนี้มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความร้อนแรงมากๆนะพี่ เออ นี่นะครับ มา อ๋อ ลืมบอกไปว่าสองรุ่นนี้จะอยู่ใน อ่า ลังแจกทานนะพี่นะ ซึ่งในลังนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เท่าที่ปริศ อ่า ทราบมานะ แล้วก็มาลุ้นงานลงยาจีวรกัน มา มาดูกันว่าปริศจะโชคดีได้งานลงยาจีวรหรือเปล่านะครับ เออ ในซีนเดิมนะครับ เขาก็จะสกรีนเป็นสอเสือใหญ่ๆแบบนี้นะพี่นะ เออ ก็เป็นอีกหนึ่ง อ่า หนึ่งงานสกรีนของทีมงาน พี เอส จี เอ นะพี่ มา มาดูกันนะครับ โอ้โห นะพี่ อ่า มาลุ้นกันดีกว่า ในลุ้นแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ เนื้อสีดำๆแบบนี้นะพี่ เหรียญแจกทานนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ เออ เขาจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ แล้วก็มาลุ้นงานลงยากัน มาดูกันว่าปริศจะได้งานลงยาหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ เป็นงานอโลนนะพี่ ในรุ่นแรกเป็นงานอโลนนะ ในรุ่นที่สองนะครับ ค่อนข้างเหนียวเลยนะพี่นะ เออ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า แจกทานเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหมือนกันนะพี่ ลุ้นงานลงยาจีวรนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในสองเหรียญสองรุ่นที่ได้มาเป็นงานรมดำล้วนๆนะพี่ เออ เพราะว่างานลงยาจีวรหาค่อนข้างยากนะครับ เขาบอกว่าในร้อยรุ่นจะมีงานลงยาจีวรอยู่ประมาณยี่สิบ อ่า ยี่สิบรุ่น หรือ ยี่สิบ เหรียญเองนะพี่ นี่เหรียญแจกทานนะครับ มา มาดูความสวยงามของรุ่นนี้กัน อันดับแรกนะครับ เรามาดูงานหน้าหลวงพ่อกันนะพี่ อือหือนะครับ งานแกะบล็อกสวยคมชัดชัดเจน รอยย่นรอยประสบการณ์ชัดเจน รายเกษาชัด ด้านบนนะครับ ก็เป็นยันนะพี่ สวยๆนะพี่นะ แล้วก็งานผิวงานแกะบล็อกต่างๆนะพี่ เหมือนมากสวยมากชัดมากนะครับ อันนี้งานสังกติหรือว่างานจีวรนะครับ ออกแบบลวดลายได้สวยคมชัดมากนะพี่ รุ่นนี้นะ ด้านล่างจะเป็นคำว่าเจ้าคุณพัดนะพี่นะ แล้วก็จะตอกมินะพี่ เออ ตอกโค้ดมิด้านล่างตรงนี้นะครับ ในเหรียญแจกเขาก็จะมีตอกแจกด้วยนะ อ่า ตอกแจกนะพี่ โอ้โห สวยๆนะ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำงานออกมาได้แบบสวยงามทะลุมิติมากๆนะพี่นะ ดูนะครับ เดี๋ยวปริศจะเอียงให้ดูนะพี่นะ นี่ <laughs> มองไม่เห็นนะ เออ นี่นะพี่ ดูนะครับ นี่นะพี่ งานนูนออกมาได้แบบนูนสูงนะพี่นะ แบบนี้นะครับ สวยๆนะพี่ เหมือนเอารอยองค์มาวางบนเหรียญเลยนะ เออ งานของเขานะพี่นะ แล้วก็ทรงเหรียญก็จะเป็นทรงเหรียญที่แบบสวยนะ เออ นี่นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์กลางน้ำนะครับ งานแกะบล็อกเจดีย์สวยมากชัดมากนะพี่นะ ด้านบนจะเป็นคำว่าอายุยืน แล้วก็ตามมาด้วยเจดีย์กลางน้ำนะครับ ในเหรียญนี้ก็จะได้หมายเลข หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะพี่นะ อ่า ตอกดอเด็กชัดเจนเนื้อทองแดงรมดำ แล้วก็จะเป็นงานโค้ดมิมิสองข้างนะครับ อันนี้คือเจดีย์กลางน้ำนะ นะพี่นะ สวยคมชัดมากนะพี่ แล้วก็งาน อ่า เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย งานคลื่นน้ำนะพี่นะ สวยคมชัดนะครับ ดูนะพี่ เออ เป็นคลื่นน้ำเลยนะครับ สวยๆ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นนะพี่นะ ใช้ชื่อรุ่นว่ากู้ภัย เออ นี่ วัดทานทหารห้วยด้วนนะพี่ แล้วก็อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จะมีเส้นสายฝนนะพี่นะ วิ่งบนลงล่างชัดเจนนะพี่ ดูนะครับ เออ เหรียญ เหรียญกู้ภัย เหรียญรุ่นกู้ภัยนะพี่นะ เออ สวยๆนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็เหมือนกันนะพี่ ได้เนื้อเดียวกัน ทองแดงรมดำนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูจมูกเหรียญนี้กัน อื้อหือ สวยคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมพี่ หน้าหลวงพ่อเล็กมากนะครับ แต่ว่าทำ อ่ารายละเอียดออกมาได้ดีเลยทีเดียว สวยๆนะพี่ ตอกมิเหมือนกันนะพี่นะ อืม ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าปริศจะได้หมายเลขอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วก็รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันนะพี่นะ ดอเด็ก หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะพี่ นี่ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ อันนี้นะครับที่ปริศได้มาจะเป็นเหรียญอยู่ในชุดแจกทานนะพี่นะ ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ในชุดแจกทาน ชุดนำเลิก อะไรประมาณนี้นะพี่ แล้วก็ส่วนลังลุ้นธรรมดา เดี๋ยวรออีกทีนะครับ เออ ถ้าเกิดปริศได้มาเดี๋ยวจะนำมาแกะทำรีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะ เพราะว่าในลุ้นลังธรรมดาเขาก็จะมี อ่า หลายเนื้อ หลายรายการ หลายเนื้อ หลายงานลงยาเหมือนกันนะพี่ เหมือนเหรียญอื่นๆทั่วไปนะครับ แต่ว่างานแจกทานเขาก็จะทำเพียงแค่รมดำ แต่ไม่แน่นะว่าในลังลุ้นธรรมดาอาจจะไม่มีงานรมดำก็ได้ ในอนาคตรายการนี้อาจจะเป็นรายการที่หายากนะพี่นะ เออ สุดท้ายนี้ปริศก็ฝากพี่ๆ ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ